สวัสดีครับ อันนี้เป็น ดีโอรีวิว แฟลชยังโนนะครับ 685 อันนี้เป็นรีวิวแรกนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ คราวนี้คือผมซื้อ แฟลชมาจากร้านดิขึ้นต้นด้วยดิ ที่เป็นสีขาวๆเขียวๆนะฮะ ที่เป็นรูปกล้อง โอเคเอามาดูกันดีกว่า นี่ อันนี้คือเขาส่งมาแล้วผมเปิดมาแล้ว ผมจะให้ดูว่า มันเป็นยังไง อันนี้คือเขาแพ็คมา แพ็คกล่องมา คือกันกระแทก มันจะมีกล่องด้านในอีก มีกันกระแทกนะครับ นี่ แฟลชหัวทิ่มนี่ แฟลช 685 นะครับ โอเค แล้วเราจะมาดูด้านในกัน ภายในกล่องก็จะมี คู่มือนะฮะ คู่มือ ด้านหลังก็จะเป็น QR code แต่รู้สึกว่าด้านในจะเป็น ภาษา อื่นที่ไม่ใช่ภาษาไทย โอเค ไม่เป็นไร อันนี้ เขาก็จะแพ็คมาอีกชั้นหนึ่งเพื่อกันกระแทก ถือว่าการแพ็คที่ดีมาก นี่ครับ อันนี้จะเป็นกระเป๋า อันนี้จะมีแบบเหมือนว่าให้เราใช้เหน็บ สายรัดหรือเข็มขัดได้ นี่จะเป็นตัวอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เจนนกแก้หรืออะไรนั่นแหละ นี่ อันนี้ตัวแฟลชขอวางไว้ก่อน นี่ด้านในกระเป๋า ด้านบนนี้จะมีกระเป๋าช่องเล็กๆนี่ คือ เป็นตัว แท่นของตัวแฟลชเนาะ มาดูตัวแฟลชกัน อันนี้เขามัดไว้ มาแล้ว นี่ครับ YN685 อันนี้ก็จะมีปุ่มเปิดปิด อันนี้ที่ยังเปิดไม่ติดเพราะว่าเขายังไม่ได้ใส่ถ่าน อันนี้ เป็นช่องที่ใส่ แบตเตอรี่หรือถ่านนั่นเองฮะ เขาจะเป็นปุ่มตัวนี้ ให้เรา สไลด์ไปด้านข้าง แล้วก็กดลงมาฝั่งตรงนี้ฮะ เพื่อว่าเปิด แล้วก็ดันลงปุ๊บ อันนี้เขาจะใส่กันชื้นมา กับ แผ่น Warning อันตรายอะไรอย่างนี้ ก็ เนี่ยฮะ เป็นช่องใส่ถ่าน ใส่สีก้อนสำหรับ ถ่าน ทั่วไปนะฮะขนาดทั่วไป สีก้อนโอเคใส่ไว้เหมือนเดิมก่อน นี่ตอนแรก เราเปิดอย่างนี้ใช่ไหมฮะดันลงปุ๊บเข้าไป ปิดก็ดันขึ้นโอเค อันนี้มาดูรูปลักษณ์เมื่อกี้ที่ตรงนี้เป็นเปิดปิดใช่ไหมเปิดปิดจะมีปิดเลยล็อกแล้วก็เปิดตามระดับตรงนี้นะ อันนี้เปิดอันนี้ล็อก อันนี้ปิด ผมก็ยังไม่เคยใช้นะอันนี้ผมเพิ่งซื้อมา จะมาลองดูว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าผมเปิดไปในรีวิวผมอยากรู้ว่าลักษณะ ตามในรีวิวมันจะมีไหมแต่เปิดไปใน YouTube ก็ผมยังไม่เห็นนะ แต่ถ้าจะไม่เห็นก็จะเป็นแต่ของ ต่างประเทศ นี่ส่วนด้านนี้ ก็จะเป็น อะไรแผ่นฟิล์มใสๆเขียนว่า Made in China แล้วก็มี QR code ตรงนี้ โอเคหัวก็ปรับ รู้สึกว่าหัวปรับเขาจะบอกว่าให้บีบตรงนี้